สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ช่างยศจะมาตอบคำถามนะ พี่น้องถามมานะครับ ว่าร้านคนละครึ่ง ร้านธงฟ้า และร้านประชารัฐเนี่ย ต้องลงทะเบียนเราชนะใหม่หรือเปล่านะครับ คำตอบนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับผม ร้านธงฟ้า ร้านคนละครึ่งไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ เพราะว่าทางแอปนะครับ ถุงเงินนะครับจะอัปเกรดนะครับเราชนะให้อัตโนมัตินะครับ ภายในวันที่ 3 ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม เพื่อจะให้พี่น้องนะครับที่มีบัตรนะครับ สวัสดิการแห่งรัฐ มีบัตรคนจนนะครับ ใช้ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะ เพราะว่าเป็นวันแรกของการโอนเงินนะครับ เข้าบัตรให้นะครับ นะครับผม คำตอบนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ คำตอบสุดท้ายก็คือ พี่น้องที่มีร้านนะครับ คนละครึ่ง ร้านธงฟ้านะครับ ร้านประชารัฐนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ทางแอปนะครับจะอัปเกรดนะครับเราชนะให้อัตโนมัตินะครับ จะเป็นเครื่องรูดก็อัปเกรดให้อัตโนมัตินะครับ ภายในวันที่ 3 ที่ 4 นะครับ กุมภาพันธ์นะครับผม วันนี้ช่างยศก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ